สวัสดีครับ อยู่กับผมพีโตโต้คาร์นะครับ ที่สาขาบางบัวทองวันนี้ก็มีรถซีดานนะครับผม B segment ขนาดใหญ่ของค่าย Honda มานำเสนอ คันนี้เป็นตัว Honda Accord นะครับ สองจุดศูนย์ E Minor Change นะครับ รถปี สองพันสิบแปด สีขาวมุกสวย ๆ เลย ก็ดีไซน์การออกแบบคันนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวแล้วก็ทันสมัยมากนะครับผม เริ่มจากด้านหน้านะครับ คันนี้จะได้เป็นแบบไฟหน้า Full แอล อี ดี เลยนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมมาครบเลยนะครับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับผมมาพร้อมกับยางมิชลินนะครับขอบ สิบเจ็ด ขนาด สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับในส่วนของด้านในตัวรถนะครับคันนี้จะเป็นโทนสีดำนะครับผมเบาะที่ได้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมคู่หน้าเลยนะครับพวงมาลัย multifunction ครับผมแล้วก็ในส่วนของจอนะครับเครื่องเล่นมีเดียเนี่ยจะมีแยกนะครับผมเป็น สอง จอนะครับจอหนึ่งนะครับผมจะอบอกนะครับผมข้อมูลการขับขี่ แล้วก็อีกจอหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับผมแอร์นะครับผมคันนี้เป็นแอร์แยกซ้ายขวาอิสระนะครับผม dual zone นะครับผมสามารถปรับแยกได้เลยนะผมระหว่างคนขับนะผมแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านะครับเกียร์ออโต้นะผมแล้วก็ในส่วนของม่านด้านหลังเนี่ยมีมาให้แล้วด้วยนะครับเบาะห้องโดยสารด้านหลังนะผมก็ยังคงสภาพสวยๆเลยนะครับผมมีที่พักแขนมาให้นะครับด้านท้ายตัวรถก็คันนี้ถือว่าสวยมากนะผมไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับใครสนใจวันนี้โตโต้คาร์เอามาขายคุณอยู่เพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นโทรมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก หรือเข้ามาทดลองขับมาชมกันจริงได้ครับ search Google Maps พิมพ์คำว่ารถมือสองโตโต้คาร์สาขาบางบัวทอง แล้วพบกันครับสำหรับวันนี้ผมพีโตโต้คาร์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ